ขึ้นแท่นเป็นคู่รักลูกหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเชอรีน ณัฐจารี หรเวชกุล หรือที่รู้จักกัน เชอรีนเดอะสตาร์น้องสาวคนเล็กของไอดอลชื่อดัง นิชคุณ หรเวชกุล หรือ นิชคุณ สอง พี เอ็ม กับสามีนักธุรกิจ ล่าสุด วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ฝ่ายชายได้ออกมาโพสต์ภาพคู่เชอรีน พร้อมเขียนเคปชั่นอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday to the sweetest part of my life Always love you กับ mommy และแต่ละภาพที่คุณสามีเลือกมาอวยพรวันเกิดนั้นมีแต่ภาพหวานหวานดูแล้วคลั่งรักสุดๆ เพราะทั้งหอมทั้งจุ๊บคุณภรรยาทุกครั้งที่มีโอกาสเลยค่ะ ขึ้นแท่นเป็นคู่รักลูกหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเชอรีน ณัฐจารี หรเวชกุล หรือที่รู้จักกัน เชอรีนเดอะสตาร์น้องสาวคนเล็กของไอดอลชื่อดัง นิชคุณ หรเวชกุล หรือ นิชคุณ สอง พี เอ็ม กับสามีนักธุรกิจ ล่าสุด วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ฝ่ายชายได้ออกมาโพสต์ภาพคู่เชอรีน พร้อมเขียนเคปชั่นอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday to the sweetest part of my life Always love you กับ mommy และแต่ละภาพที่คุณสามีเลือกมาอวยพรวันเกิดนั้นมีแต่ภาพหวานหวานดูแล้วคลั่งรักสุดๆ เพราะทั้งหอมทั้งจุ๊บคุณภรรยาทุกครั้งที่มีโอกาสเลยค่ะ